วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายประภัสสร ผลวงศ์ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาความรู้ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงานของผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากผู้แทนจากสำนักงานคดีปกครองสุพรรณบุรี เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาราชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี